มื้อนี้ข้อยบ่ได้มาเล่นๆเด้อพี่น้อง ข้อยสิพามาเบิ่งรถไมตี้ปี เก้าหก บ่แม่นรถหลวง แต่ฮอดเวลาแล้วที่เจ้าต้องมีเป็นของเจ้าของ เครื่องนี่บ่ต้องเว้าหลาย เครื่องดีโพด สตาร์ททีเดียวดังตุ๊บ ติดโลดบาดนี้ แอร์เย็นเย็น คือยืนกางแขนอยู่ในห้องน้ำแข็งเทิงห้างแมคโคร หนาวละเด้อ ใครอยากได้รถไว้ใช้งาน บรรทุกเมีย บรรทุกผัว บรรทุกของเข้าเข็น เฮ็ดสวน บ่ต้องคิดหลาย แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเด้อ ขับออกจากบ้านได้เลย น้ำมันมีแถมบักหำคนขายให้นิดหน่อย สนใจโทรโลดเด้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สาม หก เจ็ด สอง หก หญิงหาดใหญ่ หญิงบ่แม่นคนขายหมาก หญิงขายรถเด้อพี่น้อง